สวัสดีค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้พวกเราก็ได้มาที่วัดปิติธรรมวนาราม ในประเทศเยอรมันกันนะคะ พวกเรามาร่วมทำบุญปีใหม่กันค่ะ เราก็มาสวดมนต์ สวดมนต์กัน แล้วเราก็ปฏิบัติธรรมนะคะ ถวายพระพุทธรูป ให้กับวัดปิติธรรมวนารามนะคะ พวกเราก็ทำอาหาร ต่างคนต่างก็นำอาหารมา มีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง แต่ส่วนมากจะเป็นอาหารไทยซะมากกว่านะคะ ทำอาหารมาทำบุญกันค่ะ มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน มีทั้งน้ำพริก แกง ผัดเผ็ด ปลาทอด ไก่ทอด อะไรหลายๆ อย่างมากมายนะคะ มีทั้งผักไทย ผักของเยอรมัน พวกเราก็นำมาทำบุญกัน แล้วหลังจากนั้น เราก็ได้ทานอาหารร่วมกันนะคะ อาหารเยอะแยะมากมายค่ะ อร่อยทุกอย่าง เพื่อนๆ ของเราทำอาหารมาอร่อยกันทุกอย่างเลยนะคะ มีไก่ทอด มีไส้กรอก มีส้มตำ มีซุปหน่อไม้ มีหมูทอด มีเนื้อทอด มีผลไม้นะคะ มีขนมชั้น มีวุ้นไข่ มีขนมต้ม ผลไม้ก็มีทั้งส้มโอ มะม่วง องุ่น กล้วยหอมนะคะ มีมากมายเลย มีขนมหวานก็มีขนมต้ม มีขนมปลากริม มีลอดช่อง มีทับทิมกรอบ มีขนมเค้ก มีขนมอะไรอีกมากมาย มีสาคูไส้หมูด้วยนะคะ น่าทานมากค่ะ ขนมชั้นก็หอมหวาน ผลไม้ก็มีลิ้นจี่ด้วยนะคะ พวกเราเตรียมมา สวดมนต์เสร็จเราก็ทยอยกันตักบาตรนะคะ เรานำแต่ข้าวมาถวาย มาตักบาตรกัน หลังจากนั้น พระอาจารย์ก็จะมาพิจารณาอาหารทั้งคาวทั้งหวานที่เราตั้งไว้นะคะ พระอาจารย์ก็จะตักรวมๆอาหารทุกอย่างทั้งคาวทั้งหวาน ใส่ไปในบาตรของท่านค่ะ ขออนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ